มาพี่น้องมามื้อนี้อ้นศิลปะ สิมาเล่านิทานให้พี่น้องฟัง นิทานเรื่องนี้ก็ ชื่อว่า ไปใส่เบ็ด นอนนากับแฟน ไปพ้อ ผีเป้าสยองนะพี่น้องเด้อ อันนี้ก็เป็นคลิป EP 1นะพี่น้องเด้อ นิทานเรื่องนี้ก็ ผ่านมาแล้วน่าจะ14 ปีได้เด้อพี่น้องเด้อ14 ปีได้ข้อมูลคร่าวๆพี่น้อง มื้อนั้นอ้นศิลปะกับแฟน กะ ได้ ไปยายเบ็ด อยู่ทงเด้อพี่น้องเด้ออยู่ทงเด้อ ทงแถวที่ผม พากันไปใส่เบ็ดกะ พุ่นละ แถว ทง โพไซดอนแถวโนนทรายครับพี่น้อง ประมาณนี้ครับพี่น้อง อ้นศิลปะกับแฟน ก่อนสิไป ใส่เบ็ด กะต้องไป ยายเบ็ดไว้ก่อนนะพี่น้องเด้อ ไปยายเบ็ดไว้ ตอนเราไปยายเบ็ดก็สิประมาณ บ่าย 2บ่าย 3ได้ครับพี่น้อง พอเรายายเบ็ดแล้ว จนฮอด บ่าย 4หรือบ่าย 4กว่า เราก็มาหา ขุดเหยื่อขี้กระเดียนกัน พอขุดเหยื่อขี้กระเดียนแล้ว ก็สิประมาณ6 โมงแลงกว่า ก็สิลงล็อกเลย กับเราสิไปเสียบเหยื่อ ผมก็ พาแฟนผมย่าง ไป โค่นแท้ เพื่อจะไปเสียบเหยื่อ เบ็ดที่เรายายกันไว้ครับพี่น้อง ผมแต่กี้ผมก็บ่ได้ใส่หลายปานใดดอกพี่น้องประมาณ100กว่าหลังได้ครับผม100กว่าหลังได้ ผมกับแฟนผมก็ย่างนำก้นผมเป็นคนถือกระป๋องเหยื่อให้เด้อพี่น้องเด้อ ผมก็เสียบ ขี้กระเดียน ก่อนเราสิเสียบขี้กระเดียนเราก็ เปิดกอเข้าออกจักหน่อยพอเจาะพอได้หย่อนเหยื่อขี้กระเดียนลงไปเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย ก็ เว้ากันไปนำตามประสา ช่วงแต่กี้น่าจะ ผมกับแฟนผมน่าจะบ่ทันได้มีลูกเด้อพี่น้องนะ ก็โดนมาเติบแล้ว14 ปี ก็ยังบ่ได้มีลูก ก็ใส่ ไปเรื่อยใส่ไปเรื่อยแหล้วพี่น้อง เสียบเหยื่อไปเรื่อย คุยโม้กันไปนำ ใส่ไปเรื่อยผมก็ ใส่จาก โพไซดอน ยิงไปหาโนนทรายเด้อ แล้วก็อ้อมกลับมาโพไซดอนคือเก่า เราจั่งสิบ่ได้ย่างไกล เป็นสูตรเป็นสเต็ปครับพี่น้อง ก็ติดตาม EP 2เด้อพี่น้องเด้อ